เขา เอาเป็นว่า เอ่อกรณีที่เขารู้สึกกับคุณก็คือเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ ชัดเจน แล้วก็ยุติธรรมรักความถูกต้องนะคะต้องการความชัดเจนต้องการความถูกต้อง เอ่อเขามองว่าคุณยอมจบกับเขานะคะ เป็น The Death ขึ้นมา คุณยอมจบกับเขาเพราะว่าเขามัวจะไปพัวพันกับคนรักเก่า นะ Five of Cups เขารู้สึกคิดถึงคุณ นะ Block ไปแล้วแต่เขาคิดถึงคุณนะ รู้สึกยังไงอีกห้า ห้า ห้าถ้วยเอ้ยห้าไม้ สี่ไม้โอเคเข้าใจละ Hangman เขาหรือคุณก็ได้นะอาจจะเข้าใจกันว่ามีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดอ่ะ มีครอบครัวอยู่แล้วน่าจะเป็นฝั่งเขานะที่มีความมั่นคง อ่าเป็นสี่ไม้นะ อืม คุณกับเขาทะเลาะกันนะ ก่อนที่จะมีการ Block แล้วก็เลิกลากันไปตัดจบไปเพราะมันมี Five of Wands ขึ้นมานะคะ Five of Wands แล้วก็ สี่ไม้ตรงนี้ เหมือนกับว่ามีหนึ่งคนแต่งงานแล้วนะ เอาเป็นว่าในกรณีนี้คุณเป็นผู้ถูกกระทำแล้วกัน คุณอาจจะไปรู้ว่าเขาคนนี้กลับไป คนคนนี้อาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณนะที่ Block กันไปแล้วแล้วคุณมาถามถึง อ่าและตอนนี้เขาอาจจะไปพบรักใหม่หรือเขาอาจจะแต่งงานแล้ว นะคะอาจจะมีใครเป็นตัวเป็นตนแล้วนะสี่ไม้กำลังจะสร้างครอบครัวกัน อะไรเงี้ยนะ คนคนนี้เขาก็เลย เลือกที่จะเขาเลือกคนใหม่โดยไม่เลือกคุณคุณอาจจะเป็นคนเก่าในความสัมพันธ์เขาก็เลยต้อง Block คุณเพื่อความสบายใจของคนใหม่ที่เขาไปดิวด้วยและเขากำลังจะไปสร้างครอบครัวด้วยกันก็เป็นไปได้นะคะเป็นได้ นะคะหรือตัวคุณมีครอบครัวอยู่แล้วพอเขารู้ เขาก็อาจจะเป็นคนที่เคยคุยกับคุณเป็นคนเก่าๆอยากจะกลับมาแต่เขาอาจจะเข้าใจว่าคุณเนี่ยกำลังสานสัมพันธ์กับใครหรือมีครอบครัวแล้วเขาก็เลยตัดใจ Block คุณ ก็เป็นไปได้แล้วก็นิ่งใส่คุณคุณก็นิ่งใส่เขา Hangman นะคะ นี่คือความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ เขาอาจจะเย็นชาไปแล้วก็ได้นะหรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่เย็นชากับเขาเรื่องราวสลับกันได้นะคะเป็น vice versa ได้ เนาะ อ่ะคราวนี้มาดูว่า นางฟ้านะคะ Romance Angel อยากจะบอกว่าความสัมพันธ์นี้มัน จะแนะนำความสัมพันธ์นี้ยังไง จริงๆมันเป็นเรื่อง topic ของคนที่จบไปแล้วนะคะ มาบล็อกกัน แต่เราอยากส่องความรู้สึกเขาไงว่าเขายังรู้สึกยังไงกับคุณ เพราะหลังจากที่เขาบล็อกคุณไปอย่างเงี้ยเออ อันนี้ก็เป็นไปได้ว่าเนี่ย ถ้าเป็นกรณีที่เขาบล็อกคุณ เขาก็รู้สึกว่า เออว้าว มันจะเยอะเยอะหล่นเยอะอะไรขนาดนั้นนะคะ ถ้าเป็นกรณีที่เขาบล็อกคุณไปเนี่ย อาจจะเป็นไปได้ว่า เออ เขาคิดว่าคุณน่ะไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นแล้วหรือเปล่า จบกับเขาแล้ว ไม่ได้คิดถึงเขาแล้ว หรือ อาจจะคิดว่าคุณน่ะ จบกับเขาแต่ยังคิดถึงเขาอยู่ ยังรอคอยเขา ก็เป็นไปได้ นะคะ มันมีสีไม้ขึ้นมา หรือเขาอาจจะคิดว่า คุณเนี่ย ไปมั่นคงกับใครแล้ว แล้วก็ทะเลาะกับเขา แล้วก็ตัดจบเข้าไป บอกเข้าไป คุณอาจจะกลายเป็นอดีต เป็นคนรักเก่าเขาก็ได้ มันเป็นได้หมดนะคะไพ่ หรือตัวคุณไปจับได้ว่าเขาไป คุยกับคนเก่า นี่ไง รีทีเขาบอกให้คุณถอย นางฟ้าบอกให้คุณถอยออกจากความสัมพันธ์นี้ซะนะ It's time to disconnect นะคะ from the world from the world หรือ from the world ให้คุณถอยออกมานะคะ มันยังไม่ใช่ ความสัมพันธ์นี้มัน